สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับเกม Roblox ใน map ที่เออเรานะคะต้องหาตัวประหลาดประหลาดนะทุกคนนะอุ้ยอะไรอะ่ะ เขาบอกว่า ตรงนี้มันจะมีมงกุฎนะคะ สักที่ใดที่หนึ่งเนี่ยแหละ ทุกคนดูแล้วมัน reset บ่ได้ดีละ <laughs> นอกจากเอ่อ ยังไงนะทุกคนลืมแล้ว <laughs> นี่เราก็มากันเลยดีกว่า นี่ทุกคนไต่บันไดเอานะคะ ทึบนี่ทุกคนทึบอุ้ยไต่ไม่ได้ด้วยเห็นไหมทุกคน เรานะคะต้องแปลงร่างอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันไต่ได้อยู่นะมันไต่ได้อยู่ทุกคน เดี๋ยวเรานะคะต้องมาที่อึบอันนี้อ่ะเน็ตช้านิดนึงทุกคนแฮะ เอ่อแล้วก็เอาเป็นยองฮีละกันทุกคนอามูกาตูซึมิโนเชกินดูอาตโยโกติอากาโลคุติคาโลโลคุจิอิโชดิโบจาเฮ้ นี่นะคะทุกคนอึบเดี๋ยวตัวนี้ดีกว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องมาติดทุกคน ไอ้เจ้าตัวนี้นี่มันไม่ติดเรียบเลยแล้วนะบักด้วย โอ้โห มันวิ่งได้ไม่ใช่เหรอ วิ่งสิวิ่งวิ่งโอ้โหไม่ได้ด้วยทุกคน เดี๋ยวนะ teleport มาที่นี้ก่อนทุกคนแป๊บนึงนะคะ ได้แล้วนะคะคือเราเนี่ย เอ๋นี่ไงเจอแล้วมงกุฎทุกคน เอาเลย let's go อุ้ยตัวใหม่อุ้ยน่ารักอ่ะ แต่เดี๋ยวค่อยมาแปลงร่างนะคะซึ่งมันเจอที่ง่ายเวอร์ทุกคน นี่นะคะมาเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคน มันจะมีไอ้บันไดสีแดงๆอุ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ คืออะไรอะ มาดูกัน Open Shop พันหนึ่งตอนนี้มีอยู่ เออพอดีเลยอ๋อ ซื้อซื้อซื้อตัวมันนะคะ ซื้อไม่ใช่ว่ามันที่เรากินเนี่ยทุกคนนะนี่เป็นอะไรอ่ะ อืม น่าจะเป็นความสามารถนะคะ สีอุ้ยสีอะไรอ่ะ อุ้ยเฟรดดี้ก็มีทุกคน พันหนึ่งเงินไม่พอด้วย โอ้โห อันนี้มันเป็นสีของอะไรไม่แน่ใจนะคะ เนี่ย แต่รู้แค่ว่า เอ่อปิดปิดอันนี้ก่อนทุกคนเดี๋ยวนะคะ รู้แค่ว่าอันนี้คืออะไร อุ้ยเป็นการทำร้ายทุกคนไม่ใช่ทำร้าย เดี๋ยวฟังนะทุกคน หลอนมาก เนี่ยคือเสียงอะไร เป็นการทำร้ายอะไรสักอย่างอุ้ย ตลกจัง นี่ทุกคนก็รู้แล้วแหละว่าได้อ่ะ <laughs> โอ้ยเจอแม่แมงมุมด้วย เอ่อนั่นไงเจอแล้วบันได เรายังไม่ได้ตุ๊กตาเฟรดดี้เลยทุกคน นี่นะคะฮึบฮึบอืมอืมมาแล้วทุกคน ใส่เลยนะคะอุ้ยเจอลูกไม่ใช่ลูกบอลมันเป็นลูกแตงโม ชึบ นี่ทุกคนอืม ชึบอึบนี่เลยทุกคน ฮึบอืมตัวป่วนอยู่ในนี้ นี่ทุกคนเอาเลยนะคะ เอาเอาไปแล้วเหรอ เอาโฉเอ้ย โห อืมเฮีย นี่ทุกคนเหมือนกับที่เขาบอกตรงเอ้ยเมื่อกี้ เขียนว่าอะไร มีอะไรอ่ะ นี่ทุกคนฮึบ ฮึบ โอเค คือมันเจออยู่อันหนึ่งทุกคนนะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเจ้าตัวนี้ เราจะไปยังไงไปไม่ได้นะทุกคน เป็นตุ๊กตาหมีนะทุกคนนะ ซึ่งน่ากลัวมากๆเลย เอ๊ะ อ๋อวิ เออดูรวยดีนะทุกคนฮะ โอ้โห จะมากับข้าไหมล่ะ จะเอาแบบ มงกุฎเลยทุกคน เดี๋ยวจะเอาแบบใจร้ายใจร้ายไปทำร้ายเพื่อนกัน มงกุฎมงกุฎอืม มงกุฎอยู่ไหนเนาะทุกคน ช่วยกันหาหน่อย มงกุฎมงกุฎนี่ไงทุกคนได้แล้วนะคะ นี่มาดูความสามารถเอาไม่ได้ทุกคน มันได้แค่ตัวเล็กหรอ เอ๊ะ มาลองเป็นยองฮีดู ความความสามารถหาเอาอะไรอะทุกคน มันเป็นความสามารถเฉพาะตัวหรือเปล่า เอาหายไปแล้วทุกคนเรียบร้อยฮะ เฮ้ยเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่า ฮะ เกมอะไรอะ มาดูที่ชื่ออ๋อเหมือนกับว่าเหมือนน่าจะเป็นชื่อเดียวกันไงทุกคนเขาวงไว้นะทุกคนนะ นี่เหมือนกับป้ายนี้เลยที่เขาบอกเจอมงกุฎอ่ะอุ้ย เอามาดิมาดินี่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 งับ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  เวลาแบบเขามาทำอะไรเรานะคะเราก็ นี่กดชิปวิ่งเลยนี่ ทุกคนโอ้โหเจอบี้ตรงนี้ด้วยเหรอ โอ้โห เมื่อกี้เจอตัวอะไรอะอยู่ข้างบนฮึบ ไม่แน่ใจว่าเก็บแล้วหรือยังนะคะ น่าจะยังไม่เก็บนะทุกคน ฮึบเดี๋ยวเอาตัวสูงๆนะคะเอายองฮีดีกว่า เดี๋ยวนั้นทุกคนฮึบ ฮึบ นี่ยองฮีมาได้แล้ว แล้วตัวอะไรเอ่ย เอาเก็บไปแล้วเหรอ เดี๋ยวเป็นตัวแบบไหนไหนดูจิ เอายองฮีดูไม่ได้ด้วยโถเอ้ยใจร้ายกับยองฮีจัง <laughs> นี่เลยทุกคนฮึบ แล้วก็เปลี่ยนตัวนะคะฮึบอืม นี่ทุกคน ชึบ โอ้โหโอ้โห เมาส์ก็ มัน มันไม่อยู่ในพื้นที่มันไงทุกคนเมาส์ฮึบ ฮึบ นี่ทุกคน ฮึบ ชึบ ชึบ อึบ เอ้ย ตกทุกคนได้เพรสด้วยนะ เพชนะคะ ทึบ ทึบ อึบ <laughs> ไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวนะคะฮึบ มันต้องใช้ตัวที่มาสูงสูงก็คือยองฮีนั่นเองค่ะ โอ้ยใช้ยองฮีทำมุยอะยองฮีรำคาญแล้วนะ แล้วนังจี้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนแล้วยองฮี ไปหลับไป เฮ้ <laughs> นี่เลยทุกคนทึบ ชึบอ๋อมันเป็นไอตัวนอนนะคะ ชึบ อืม ทุกคนมันมีเพชรด้วยนะ เฮ้ย เป็นตัวที่มันเป็นเพชรหรือเปล่า ใช่เลยทุกคน โอ้โห เป็นอะไรที่ไม่อยากจะพูดเลยทุกคน ไม่น่ากลัว อุ้ยเอาเจอไอ้ตกใจไปดีกว่า ไปดีกว่า ไปดีกว่าทุกคน อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ เหมือนมันเป็นเต่าดำนะคะ อันนี้ซื้อเป็นแพ็กเกจนะทุกคนจำได้อยู่นะคะ นี่ก็เป็นที่ซื้อหมดเลย อ้าวสวัสดีสวัสดีไอ้เจ้ากระดองเต่าข้าไม่ใช่กระดองเต่าข้าคือกระดองหมา เฮ้ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนหมวกยังไม่ได้เอาเลยเหรอ มันอ๋อ เป็นหมวกคนแก่นะคะทุกคนนะแต่กินแล้วยังไม่แก่เลย มีคนมาตามรอยเท้า แล้วเราก็มาเจอ โอ้โห น่ากลัวสุดๆเลย ทุกคนคืออยากไปสนามเด็กเล่นอะ เดี๋ยว นี่เลย teleport กันดีกว่าทุกคน ดึบนี่ นี่สนามเด็กเล่น อืม ไปกันกำลังวับครับผม <laughs> นี่เลยนะทุกคนฮึบ ชึบชึบมาแล้วเรียบร้อย นี่นะคะ โอ้โห เฮ้ย ตัวเธอ อ๋อ เป็นเลขโต๊ะนะคะ ลืมตลอดเลยฮะ นี่ ตัวนี้ตัวอะไรนะ นี่เอาตามมันกันทุกคน ตามรอยเท้านะคะ นี่ ชึบ นี่ทุกคนทึบ ทึบ นี่ทุกคน มาดูรอยเท้ามันกัน อ๋อ มันก็มาทางเข้าสนามเด็กเล่นนะคะ นี่เลย เป็นอะไรที่สวยมากๆ ก็ไม่ได้เล่นนานด้วยทุกคน อ่ะ เดี๋ยวมาเล่นสไลเดอร์กันดีกว่า เออ ใครจะเล่นสไลเดอร์ล่ะ reset ก็ไม่ได้ อืม เดี๋ยวนะทุกคน เมื่อกี้เจอสมอง อุ้ย น่ากลัว น่าจะเก็บไปแล้วนะทุกคนนะ เอาแล้วเราจะเข้ายังไง ประเด็นนั่นแหละ คือมันจะเข้ายังไง ทุกคนเดี๋ยวนะ <laughs> คือมันจะเข้ายังไงอ่ะ มันต้องมีทางเข้าสิ แล้วนี่มันรอดไปได้ไงนะ เอ๊ะมันต้องมีทางสิทุกคน อืม เอาอะไรที่มันเล็กกว่านี้ได้ไหม เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อืม อะไรที่มันเล็กกว่านี้อ่ะ เอาไหนดีทุกคน อืม เอาที่มันเป็นเสื้อ Roblox แล้วกัน นี่ทุกคน คือมันเอายังไงอ่ะ หมายถึงว่ามันจะเล่นยังไง ไม่เป็น เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเอานี้ ไม่ใช่มาเตะมาเตะไม่ได้เอา นี่ทุกคน เป็นสนามเด็กเล่นแบบนี้เนี่ยทุกคนเนี่ย โอ้โห นี่เลยทุกคน เราก็จะมาหาเตะกันนะคะ ไม่เอิบเตะอะไรห้าอันแล้ว อือหือ กระเด็นกระดอน นี่ไงอันที่เจ็ด นี่ไม่ใช่อันที่หกอุ้ยแล้วก็ได้ตัวนี้มาด้วยนะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ทุกคน นี่ไงในถุง เอาไปแล้วนะคะ เอายัง พอไปได้สีน้ำเงิน พอเตะได้หกอันก็มีอะไรขึ้นมาเลยทุกคน เป็นอะไรที่งงมากๆเลยนะคะ นี่ทุกคนโห มาเตะตรงนี้กัน อ๋อ เตะไปแล้วนะคะ เออขอบขอบเตะไปหรือยังเนี่ย เหมือนมันกิมันเหมือนมันโดนเตะ เดี๋ยวเปลี่ยนไปฮักกี้วอกกี้ กันดีกว่าทุกคน <laughs> นี่เลยนะคะทุกคนเออ ฮักกี้วอกกี้อยู่ไหนออกมาปรากฏตัวเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นฉันจะตีเก นี่ฉันก็หลัง หาอยู่นี่ไง <laughs> เฮ้ยฮักกี้วอกกี้คือมันอยู่ต่ำมากคนโอ้โอยขันตา อือหืออยู่ต่ำสุดๆ โอ้โอยขัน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 ตา ขันตาแท้ นี่ทุกคนฮึบ อันนี้เตะไปหรือยังอ่ะ เตะแล้วนะคะ อุ๊ยอุ๊ยเจอกุญแจ จึ๊บ อุ๊ย กุญแจไว้เปิดอะไร มันต้องมีสักอย่างนะคะ มันจะเป็นกุญแจธรรมดาไม่ได้ใช่ไหมทุกคน เออ มันก็ต้องมีอะไรสักอย่าง เตะหรือยังเนี่ยอันนี้ ทึบเตะแล้วนะคะ อืม มันต้องมีสิทุกคน คือมันเป็นสี อุ้ย มืออะไรนะ มือทิพย์เหรอ <laughs> เอ้ย อ๋อ เก้าอี้ล้มนะคะ ตอนเราเตะอะทุกคน อืม มันเป็นคีย์หรือว่าคนเจนั่นเอง อุ้ยนี่ไงทุกคน ทึบเจอที่แล้ว อืม จึ๊บ เราจะเอาตัวเล็กกัน ทุกคนอยู่นี่นะคะ นี่ เจอแล้วที่เข้า ยูฮู ในที่สุดหนูก็ได้เล่นสักทีว่าแต่มันไปทางไหนต่อล่ะ นี่ นี่ไงทุกคน เฮ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ไงทุกคน มาตรงนี้เสร็จแล้วก็นี่เจอแล้ว อึ๊บ อึ๊บ เอ เอาไม่ได้ทุกคนมันติดนะคะ มันติดมันติด เอาอันตัวไหนอะ มันมีแต่ตัวเนี้ยทุกคน ที่มันไม่ได้ในกุนเนี่ย จึ๊บจึ๊บเย่ได้แล้วนะคะ ต่อมาทุกคนเอ้ยเจ้าสมอง ใหญ่ทุกคนน่าจะเก็บไปแล้วอ๋อเก็บไปแล้วทุกคน ฮึบ ทึบ นี่เลยทุกคนโอ้โหนี่นี่ เอ๋ว่าแต่ ที่ไปสไลเดอร์นี่ไง เจอแล้วทุกคน เออแต่หนูไปบ่ได้ เอาไปยังไงดีทุกคน เออมันต้องมีสักตัวหนึ่งสิทุกคนอืม มาดูกันว่ามันมีตัวไหนที่ เออได้ไหมนะทุกคนนะที่มันแบบคานอะ อืม มีตัวแบบคานไหมเนี่ย อืม เออ เอาอันไหนดีทุกคน เอาตัวนี้ก็แล้วกันอุ้ยอันนี้ก็ใหญ่เกิน เป็นตัว นี่แหละง่ายสุดแล้วทุกคน ฮึ เดี๋ยวฉันจะเข้าไป ทำไมอ่ะฉันจะไม่ได้เล่นอีกแล้วเหรอ โอ้โห <laughs> คือมันบกวนมากทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวมานี้ดีกว่า อันนี้ดูมันง่ายกว่านะทุกคนมันขึ้นง่ายแล้วก็ดูท่าสเวนหัวด้วยนะ <laughs> นี่ทุกคนทึบ ทึบเก็บหรือยังเนี่ย ทึบ เก็บแล้วนะคะฮึบ ฮึบเอา ไปไม่ได้เอามันติดมันติดอะไร อ๋อมันติดไอ้อันนี้นะคะ ฮึบเดี๋ยวนะทุกคนนะฮึบเอ้ยไม่ได้ ไม่ได้อะทุกคนทึบ อืม ทึบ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 โอ้โหไม่ได้เลยทุกคน อืมแล้วจะไปเล่นยังไง เฮ้ยหนูเล่นไม่ได้เลยอะ อืม เดี๋ยวนี้เตะย่างเตะแล้วนะคะทุกคน เออทุกคนเป็นอะไรที่งงมากเลยนะคะก็เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิวเองสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะจุ๊บๆ เฮ้